สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ เอฟ ซี เนยตาหนาวไหมคะ หนาวไหมคะ สวัสดีค่ะนาริตะหันหน้ามานี่ชิ หันหน้ามานี่จิ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ป้าแจ๋ว น้องนาริตะจังนะคะ สวัสดีค่ะ
มึง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ให้ช่อง เออบอกเองบอกเองบอกเองนะ ป่าสั่งอันลูกศิษย์กับใคร
ใคร
พี่ตาคุยรอเด้อ
ห้า
ค่ะคุยรอป้าเด้อ
ห้า
ค่ะแม่ แม่ ได้อยู่ก็จำนะ แม่จ๋าคุยรอกับ เอฟ ซี รอนะคะยิ้มสวยๆก่อน โอ้ยก็จะแบบเดี๋ยวมาอยู่ที่นั่นมากแค่ไหน คุยกับ เอฟ ซี อยู่เอ้า
จ๊ะเอ๋
ไม่คุยกับ เอฟ ซี รอป้าเหรอลูก
จ๊ะเอ
คุยกับ
๋
เอฟ ซี รอหน่อย
กินก๋วยจั๊บเหรอ
กินจับค่ะ
มันจะกินก๋วยจั๊บเหรอ เพิ่งตื่นเหรอคะ
ตื่นค่ะ
โอ้ยลงแล้ว
เอาลูกปะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย คุยกับ เอฟ ซี ก่อนปะ มาเร็วๆสวัสดีค่ะ มาเร็วๆค่ะ หนูผัดไข่ได้ลูกไข่สิแตกไม่ส่งสิ้นบ่ เอาลูกชิ้นเหรอ อันเนี้ย ไข่ยังไม่สุกกินไม่ได้ค่ะลูก
ไม่ ร้อนร้อน
อันนี้เอานะ
ไม่ใช่
ไป นี่แต่ชิมดูซิป้าก็จะชิมดูเหมือนกัน
เอาไป
อร่อยไหมชิมดู อืมอร่อยมากเลย อยู่ไหม เอาไว้ก่อน เข้าไปห้องกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูกินอะไรคะบอก เอฟ ซี สิ กินอะไรคะ กินชิ้นค่ะ เป็นยัง ให้ป้าเช็ดให้ไหม ลงป้าเช็ดให้บ้าง ลงป้าห้ามเช็ดให้บ้าง เหม็นวะ มันหักเสียมือมันติดอ่ะ อันนี้ป้าเช็ดให้ จะได้หอมหอม สวัสดีค่ะ เอาเช็ดอีกข้างหนึ่ง หนาวบ่ลูก
ให้เชื่อ
กินชิ้น กินชิ้นค่ะ เอา โอ้ย กินน้ำไหม
ที่น้ำ
ป้าเอาน้ำให้ค่ะ มากินน้ำก่อนลูกอะ กินน้ำ โอ้ยนาริตามันเปียกได้ลูกอันนี้อะ เอากินน้ำก่อน สวัสดีค่ะนาริตาไม่ได้อาบน้ำสองวันแล้วนะคะมันหนาว หนาวก็เลยบ่อาบน้ำให้เลย เช็ดหน้าเช็ดอีปุอีปีเอาค่ะ ทาแป้งเอาค่ะ อาบแป้งเอา ไหนเป็นอะไรป้าดูสิ
ม
ไหนป้าดูก่อน มูกเหรอ
ออกแล้ว
ออกแล้วค่ะโอเคออกแล้วค่ะ ออกหรือยัง
ออกแล้วค่ะ
ออกแล้วค่ะกินต่อค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะตลก เดี๋ยวป้าพับผ้าห่มให้คุณลุงก่อนเด้อ พับห่มให้ลุงจ๋าก่อน
ออก
ฮะ
ออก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  ออก
ไหนป้าเอาออกให้
ออก
ล้างหมูไหมล้างหมูไหม ล้างหมูปะ
ไม่ ไม่
ไหนป้าดูก่อนไหนเงยหน้าขึ้น ไหน ออกหรือยัง
เอาแล้วค่ะ
ไม่ได้ออกอยู่เลยลูก ล้างหมูปะ
ไม่
ไปล้างหมูดีกว่า สวัสดีค่ะ
นั่งหน่อย
หืม
นั่ง
เออนั่งเลยค่ะลูก เอาเอาเอายังมานี่ ไปสายบาทลูก ฮะ อย่าออกไปเด้อลูกเด้อ มันหนาวได้หันละ เดี๋ยวป้าพาผ่าก็ข้าวเรื่อง นาริตะ สวัสดีค่ะ
เอาออกดิ
ไปล้างหมูดีกว่าป้าว่าปะ
ออกออกดิ
มาไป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 ล้างหมูปะ
เอาไม่ ที่น้ำบอกครับ
ล้างหมูไหม ไปล้างหมูปะ
ปะปะ
ไป ไป มานั่งตรงนี้ก่อน เออเดี๋ยวเดี๋ยวป้าล้างให้ ค่ะเดี๋ยวป้าเจ้าขออนุญาตไหลลงซ้ำนี่ก่อนนะ จะได้พาน้องไปล้างจมูกก่อนเด้อน้องขี้ดังติดจมูกน้องค่ะเดี๋ยวน้องไปล้างจมูกก่อนแป๊บหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะไปล้างหมูก่อนค่ะ